สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแนะนำคลิปนี้เราก็จะมาส่องพฤติกรรมของคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ ว่าเขาทำพฤติกรรมแบบไหนที่มันบั่นทอนนะบุญกุศลที่เขาสร้างไว้ให้ชีวิตของเขานั้นตกต่ำย่ำแย่นะคะ หรือว่าสร้างบาปกรรมให้กับตัวเขาเองส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ มาดูลัคนาราศีของคุณและเขาที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน บางทีคนที่คิดร้ายกับเราเราอาจจะไม่รู้นะว่าเขาเป็นใครนะคะ เขาอาจจะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างก็ได้ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพฤติกรรมใดที่เป็นพฤติกรรมที่ทำให้ตัวของเขานะหมดบุญ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม วอเตอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ซักเซทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ แอริสราศีเมษธาตุไฟ พลูโตธาตุลม มิถุนจุกุมนะคะ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบแปด สิบเก้า เก้า สิบ หนึ่ง สาม ยี่สิบสอง และก็ยี่สิบสี่บุคคลคนนี้นะคะมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นไพ่ของพระอินทร์หรือว่าองค์อมรินทร์นะที่อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ เป็นไพ่พรหมยานเนี่ยนะคะจะหมายถึง เป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำนะคะ แสดงว่าคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณมีลักษณะของความเป็นผู้นำหัวหน้างานหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือกว่าคุณนะคะ เขาจึงมีในเรื่องของความยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็มีบริวารอยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นจำนวนมาก แล้วก็เป็นคนที่ได้รับการเคารพจากผู้คนมากมายนะ เป็นนักบริหารที่เก่งฉกาจนะคะ เอ่อ ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็มีในเรื่องของความรับผิดชอบสูงมาก แบกรับภาระใหญ่หลวง มีความเหน็ดเหนื่อยมากที่จะนะคะทำให้ตัวของเขาเองประสบความสำเร็จ มีศิลปะในการปกครองคนนะคะ มีความคิดลึกซึ้ง สุขุม เยือกเย็น มีมันสมองที่เป็นเลิศ เฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณนะคะ แล้วก็โวหารดี มีวิชาความรู้ เป็นอาวุธอันประเสริฐ ก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือนะคะ ก็ทำให้ผู้คนเคารพเกรงขามเขา และเขาได้รับการยอมรับนะจากผู้คนอื่นๆ และทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดการงานนะคะ เป็นคนที่มีไฟในการทำงานอย่างแรงกล้า และก็เป็นคนที่สามารถที่จะทำได้ หลายอย่าง มีความมุมานะเพียรพยายามคล่องแคล่วว่องไว บริหารจัดการงานได้เป็นอย่างระบบระเบียบ มีวินัยนะคะ กล้าสั่ง กล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าใช้อำนาจนะ เรียกว่าสั่งงานผู้คน ให้เชื่อให้เคารพ และก็ยำเกรงเขานะ ศัตรูของคุณเนี่ย ฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆในสายงานในที่ทำงานของคุณนะคะ นี่คือพลังงานของศัตรูของคุณ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า พฤติกรรมนะที่ทำให้ บุญกุศล ของศัตรูของคุณเนี่ยนะถูกบั่นทอนแล้วก็หมดไป นะเป็นพฤติกรรมแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณกับเขา นะคะมีในเรื่องของประเด็นอะไรกันนะคะ เขาทำพฤติกรรมอย่างไรไว้กับคุณนะคะ คนคนนี้ เขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ คนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณนะคะ Queen of Cups มีพลังงานของความเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ เห็นอกเห็นใจ แต่ว่าสำหรับคุณเนี่ย เขาอะ ทำพฤติกรรมไม่น่ารักกับคุณ เขาอาจจะใจดีกับคนอื่น เขาอาจจะเห็นอกเห็นใจกับคนอื่น แต่สำหรับคุณเขาไม่ชอบ นะคะ ไม่ชอบเห็นคุณนะคะมีความสุข ไม่ชอบเห็นคุณร่ำรวย ไม่ชอบเห็นคุณประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็เขามองว่าตัวของคุณน่าที่จะมีพลังงานของการที่แบบเออเป็นพลังงานของคนจิตใจดีมีเมตตา นะคะ แล้วทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่ชื่นชมไม่ชื่นชอบ ในความดีในความโดดเด่นของคุณ เขาจะเมินเฉย กับความดีที่คุณทำกับสิ่งที่คุณทำ เขาไม่ชอบ ให้ผู้คนสังคมชื่นชมคุณนะคะ เขาไม่ชอบที่จะเห็นคุณร่ำรวยกว่าเขา เขาไม่ชอบเห็นคุณทำดีพูดดีกับทุกๆคนจิตใจดีมีเมตตา แล้วผู้คนชื่นชอบคุณนี่คือนะพลังงานของความที่แบบเขาไม่ชอบคุณ และเขาไม่ชอบเห็นคุณ โดดเด่นประสบความสำเร็จมีโอกาสก้าวหน้า ในที่ทำงานมากกว่าเขานะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ หรือว่าเขาอาจจะนะคะเหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าจิตใจดี ผู้คนสรรเสริญยกย่องคุณชื่นชมคุณ ในขณะที่เขาก็ทำดีเหมือนกัน แต่เขากลับไม่ได้รับคำชื่นชมเหล่านั้น จึงเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาไม่ชอบคุณ คิดไม่ดีกับคุณ คิดร้ายกับคุณ อิจฉาคุณ นะคะ หรือว่าคิดอยากจะกลั่นแกล้งคุณนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พฤติกรรมอะไร ที่จะทำให้คนคนนี้นะคะ หมดในเรื่องของบุญกุศล เมื่อเขาไม่ชอบคุณแล้ว เขาก็อาจจะไม่ชอบคนอื่นๆด้วย พฤติกรรมอะไรนะคะ ที่ทำให้คนคนนี้หมดบุญกุศลนะคะ หรือว่าสร้างวิบากกรรมให้กับตัวเขาเอง เรามาส่องพฤติกรรมของเขากันดีกว่าว่า วันวันหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาสร้างกรรมอะไรไว้กับใครบ้าง Knight of Pentacles เขาจะนิ่งเฉยนะ เขาจะไม่สนใจความคิดความรู้สึกความเจ็บปวดความทุกข์ปัญหาของผู้อื่นนะคะ เขาจะเหมือนกับว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขโดยไม่แยแสไม่ช่วยเหลือผู้อื่นทั้งๆที่เขาช่วยได้ หรือว่าถ้าเขามีเงินเนี่ยนะคะ เขาเห็นขอทาน เขาก็จะไม่คิดจะช่วย เพราะเขาคิดว่าตัวของเขากว่าที่จะได้เงินนะคะ ต้องเสียหยาดเหงื่อแรงงานมา ทุกคนต้องทำงานเหมือนกัน ทุกคนต้องใช้ความรู้ความสามารถนะคะ เพื่อที่จะแลกเงินมาเหมือนกัน เขาจึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเมินเฉยต่อความทุกข์ ความลำบากของคนอื่นนะคะ เพราะเขาก็น่าจะเหมือนกับว่าถูกเมินเฉยเหมือนกัน ในสิ่งที่เขานะ ควรที่จะได้รับการช่วยเหลือ จึงเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าฉันช่วยไปแล้วนะคะ เออ ก็ไม่เห็นมีใครเคยช่วยเหลือฉันเลยเนี่ยนะคะ ฉะนั้นคนที่ลำบากอยู่ตรงหน้า ก็จงลำบากต่อไป เขาจะเมินเฉยกับความทุกข์ของคนอื่นนะคะ ไม่มีจิตที่เมตตา เขาจะเรียกว่าเหมือนกับเป็นคนที่ใจจืดใจดำนะ มองเห็นความทุกข์ มองเห็นปัญหาของคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลย นี่คือสิ่งที่คนคนนี้คิดแล้วก็รู้สึกนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนกับเขาไม่สร้างบุญใหม่นะ เพื่อที่จะหนุนชะตาชีวิตของเขาเลยนะคะ เป็นคนอาจจะเหมือนกับว่าเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว หรือว่าเป็นคนที่คิดว่า เออ คนอื่นนะคะ ควรที่จะทำแบบนี้นะ ควรที่จะไปทำมาหากิน ไม่ใช่มานั่งขอทานอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เป็น เป็นคนที่เหมือนกับว่าก่อนที่จะทำบุญเนี่ย คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นคิดแล้วคิดอีกนะคะ ก็เลยทำให้เขาไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง และนะคะ พฤติกรรมอะไรที่ทำให้คนที่คิดไม่ดีกับคุณนะคะ เรียกได้ว่าบุญกุศลเขาหมดไปหรือว่าบั่นทอนบุญกุศลของเขา เขามีเรื่องราวสถานการณ์อดีตกับเพื่อนกับสังคมนะคะ กับคนที่เขารู้จักเมื่อครั้งในอดีตเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าเขาน่าที่จะถูกกลั่นแกล้งนะคะ ใน สังคมที่ทำงาน หรือว่าที่เขาเรียน หรือว่าเขาเหมือนกับว่าน่าที่จะมีการลงทุนธุรกิจการงานบางสิ่งบางอย่างกับเพื่อนนะคะ แล้วเขาถูกคดโกง ถูกทรยศหักหลัง นะคะ ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ แล้วทำให้ตัวของเขาไม่เชื่อใจใคร ไม่ไว้ใจใคร นะ ก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่าเรียกได้ว่า มีความเห็นแก่ตัวมากๆ ที่จะนะคะ ไม่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง สอนสั่งคนอื่น คือมีความรู้ นะ แต่ไม่แนะนำ แต่ไม่สอน ในสิ่งดีๆให้กับคนอื่น เหมือนเป็นคนที่หวงวิชา กลัวคนอื่นจะเก่งกว่าตัวเอง กลัวคนอื่นจะแย่งชิงผลงานของตัวเองไป ก็เลยเป็นคนที่หวงวิชาความรู้ นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ช่วยเหลือ น้องๆที่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ย ถ้าแบบว่า เอ่อ เขาได้รับมอบหมายหน้าที่การงานให้ไปสอนงาน ให้ไปบอกงาน เขาจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์นะคะ เรียกว่าไม่อยากจะสอนจริงๆ ใช้อารมณ์ทำให้เหมือนกับว่า พอไปสอนงานแล้วก็ใช้อารมณ์ใช้คำพูดไม่ดีกับน้องๆใหม่ ก็ทำให้คนที่ เรียกว่าได้รับรู้ถึงอารมณ์ความคิดความรู้สึกของนะคนคนนี้นะ คือเหมือนไม่ชอบอ่ะ แล้วก็เหมือนกับว่า เออ ลาออกงานไปหรือว่ามีอคติต่อเขา เหมือนกับเขาสร้างศัตรูไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะว่าเขาไม่อยากจะสอนใคร เขากลัวว่าคนอื่นจะโดดเด่นนะ มีความรู้มีความสามารถมากกว่าเขาแย่งชิงผลงานของเขานั่นเอง นี่คือ นะคะ ทำให้บุญบารมีในตัวของเขาหมดไปนะคะ ห่วงวิชา พฤติกรรมใดที่บั่นทอนชีวิตนะคะ ของคนที่คิดร้าย ให้ตกต่ำย่ำแย่ เขานะอาจจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัว หรือว่ามีแฟน หรือว่ามีคนรัก แต่เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า หน้าที่จะ ไม่ช่วยเหลือ พอแต่งงานมีครอบครัวมีคนรัก ไม่ดูแลครอบครัว ไม่ดูแลคนรัก นะคะ เรียกได้ว่าเห็นแก่ตัวนะคะ รายได้ที่ได้มานะคะ เงินเดือนที่ได้มา ไปหาความสุขใส่ตัวเอง ไม่รับผิดชอบภรรยาหรือว่าคนรักนะคะ ก็ปล่อยให้ภรรยาหรือว่าคนรักที่บ้านเนี่ยจ่ายค่าเช่าบ้าน จ่ายค่าห้องไป จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินค่าอยู่ไปเอง โดยที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่ ไม่มีความเป็น เอ่อ แมน หรือว่าไม่มีความรับผิดชอบนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวเลย ไม่มีน้ำใจ นะคะ เรียกได้ว่าต่างคนต่างอยู่ นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเหมือนเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆนะคะ ไม่มีความที่จะปกป้องคนรัก แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบเห็นแก่ตัวที่ไม่สนใจคู่ครองคนรักนะคะ กอบโกยเอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว หาความสุขใส่ตัวเองนะคะ และ พฤติกรรมนะคะที่บั่นทอนชีวิต ของคนที่คิดร้ายต่อคุณให้ตกต่ำ สามดาบ แปดเหรียญ พฤติกรรมนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ทำทุกวันนะ เหมือนกับว่าเวลาที่เขาเห็นคนอื่น นะคะ เพื่อนๆสังคม นะคะ เหมือนกับว่ามีปากมีเสียง หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน คนคนนี้ จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เลือกพรรคเลือกพวกอะ คืออาจจะไปเลือกเข้าข้างคนผิดก็ได้นะ นะคะ เป็นประมาณที่เหมือนกับว่าเขาจะทำตัวเหมือนกับว่าใครที่ เขามองแล้วเป็นคนที่เก่งนะ เถียงเก่ง เอาชนะเก่ง หรือว่านะคะ เหมือนกับเป็นลูกรักของหัวหน้า เขาจะเลือกเข้าข้างคนนั้นเลย โดยที่เขาไม่คำนึงถึงความ ผิดชอบชั่วดี หรือว่าความถูกต้องนะคะ เขาจะเหมือนกับว่าไปสนับสนุนคนที่เป็นลูกรักของหัวหน้า หรือว่าเป็นคนที่ชอบที่จะประจบสอพร นะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้เป็นลูกรักอารมณ์นี้เลยนะคะ คือเป็นคนที่เหมือนกับว่าเอาตัวรอดคนเดียว เห็นแก่ตัวคนเดียวนะ พลังงานคนคนนี้ และพฤติกรรมนะคะ ที่บั่นทอนชีวิต ให้ศัตรูของคุณตกต่ำ เป็นคนที่ เห็นแก่ได้ นะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเงินมีกินมีใช้มีความร่ำรวยนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่น นะคะ หรือว่าแม้กระทั่งคนรัก นะคะ ญาติพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวมาขอความช่วยเหลือ นะ เขารวยนะ เขามีเงินนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่ช่วยเหลือ นะคะ ไม่ช่วยเหลือใคร เพราะว่ารู้สึกว่า น่าจะเป็นคนที่เหมือนกับ เออ อาจจะไม่ ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือ จากคนอื่นด้วยก็ได้ ก็เลยเป็นคนที่แบบเหมือน เลือกที่จะเมินเฉยกับการที่จะให้ความช่วยเหลือ นะ คนรักหรือว่าญาติหรือว่าคนที่มาขอความช่วยเหลือจากเขานะคะ เป็นคนที่เมินเฉยกับการ ไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ คือลำบากคือแบบประมาณที่ไม่เคยที่จะช่วยเหลือคนอื่นเลยนะคะ รวยแต่ขี้เหนียว รวยแต่มีอคตินะคะ และพฤติกรรมที่บั่นทอนชีวิตของคนที่คิดร้ายกับคุณทำให้ชีวิตของเขาตกต่ำย่ำแย่ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าครอบครัวนะมีความร่ำรวยมีความสำเร็จมีเงินมีกินมีใช้ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ในเรื่องของ บาปบุญไปตัดสินคนอื่นนะคะ คือเหมือนกับว่า เออ ตัวเองเนี่ยนะคะ ไปพูดตัดสินคนอื่นว่าคนอื่นไม่ชอบทำบุญ ไม่ช่วยเหลือ แต่ตัวเองก็ไม่ทำเหมือนกันนะคะ เป็นการที่เหมือนกับพูดอะไรที่เหมือนกับว่า คือทำไมเธอไม่ช่วยทำบุญ ทำไมเธอไม่เวลาตัวเองอ่ะไปแจกซองผ้าป่าอะไรเงี้ยนะคะ ไปแจกซองผ้าป่ากับเพื่อน เพื่อนก็ใส่ให้ แต่พอถึงเวลาเพื่อนมาแจกนะคะ ก็พูดโน่นพูดนี่พูดนั่นนะคะ เออ ฉันมีภาระโน่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าคือเป็นคนที่เรียกว่าบุญตัวเองอ่ะไม่ทำ แต่เวลาที่คนอื่นไม่ช่วยเหลือตัวเองอ่ะกลับไปพูดนะคะ นี่คือสิ่งที่เหมือนกับคือเห็นแก่ตัวนะคะ และพฤติกรรมที่บั่นทอนชีวิตของคนที่คิดร้ายกับคุณ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า การที่เขาจะคบใครสักคนหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อน เป็นสังคม หรือว่าญาติพ่อแม่พี่น้อง เขาจะคำนึงถึงการที่จะได้รับผลประโยชน์จากผู้คนเหล่านั้นหรือเปล่า หรือว่าถ้าแบบว่าเขาทำงานร่วมด้วยเนี่ย คนคนนั้นให้ผลประโยชน์อะไรเขาบ้างนะคะ หรือว่าช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างประมาณเนี้ย จะคบคนก็คือเหมือนกับว่าต้องได้รับผลประโยชน์นะคะ คือจะไม่ยอมเสียเปรียบ จะไม่ยอมถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนอื่น ถ้าคบกับฉัน เธอให้อะไรฉันบ้าง ถ้าฉันเป็นเพื่อนกับเธอ หรือว่านะคะ ญาติพ่อแม่พี่น้องนะ ที่เหมือนกับว่า เออ เคยช่วยเหลือเนี่ยนะคะ คือช่วยเหลืออะไรฉันบ้าง อารมณ์นี้ จะคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัว ไม่ยอมเสียเปรียบใครนะคะ ไม่ยอมที่จะเหมือนกับว่า เรียกได้ว่าเหมือนกับไม่ยอมช่วยเหลือใครเปล่าๆนะคะ ต้องได้รับผลตอบแทน พฤติกรรมใดที่บั่นทอนบุญกุศลนะของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ The Wheel of Fortune The Emperor เป็นพลังงานของการที่เขามักที่จะเรียกว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมนะคะ ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายนะกับคนอื่นๆ ชอบบังคับข่มขู่คนอื่นข่มเหงคนอื่น โดยเหมือนกับว่าแอบอ้างในเรื่องของบุญบาปนะกับคนอื่น แต่ตัวเองเนี่ยไม่กลัว ไม่กลัวในเรื่องของบาปบุญนะ ไม่กลัวในเรื่องของการที่เหมือนเหมือนกับว่า ถ้าคนอื่นทำผิดอ่ะ จะอ้างบาปอ้างบุญนะ แต่สำหรับเวลาตัวเองทำผิดอ่ะ ตัวเองเฉยนะ ตัวเองเป็นคนที่เหมือนกับว่าเห็นกับตัวนะ ใช้คำพูด ใช้ความคิด ใช้นะ เอ่อ ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองเนี่ย เหมือนกับหลอกล่อหาผลประโยชน์ใส่ตัวเอง เป็นคนขี้เหนียว เป็นคนที่แม้กระทั่งนะ ไม่ยอมเสียเปรียบคนอื่นเลย นี่คือพฤติกรรมที่ทำให้คนที่คิดร้ายนะ คิดไม่ดีกับคุณชอบที่จะเอาเปรียบคุณ หรือว่าเหมือนกับว่ากลัวว่าคุณจะโดดเด่น กลัวว่าคุณจะประสบความสำเร็จกว่า กลัวว่าคุณจะเก่งกว่า กลัวว่าคุณจะรวยกว่านะคะ ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ย เหมือนกับว่า เหมือนนั่งกินบุญเก่าไปอ่ะ แล้วบุญใหม่ไม่เคยสร้างเลย เมื่อเขาเจอวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เขาอาจจะต้องนะเรียกได้ว่าชีวิตตกต่ำย่ำแย่จนไม่มีใครจะไปช่วยเหลือเขาได้ นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะ สังเกตคนที่แบบทำร้ายคุณนะคะ เขาจะเป็นคนแบบนี้คือไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะ ไม่มีในเรื่องของการที่คิดอยากจะช่วยเหลือผู้อื่น มีความเห็นแก่ตัวตลอดเวลา นะคะ แต่เวลาที่คนอื่นทำไม่ดีกับตัวเอง ชอบอ้างบุญนะคะ ชอบอ้างบาปขึ้นมาทันทีเลย นะ นี่แหละคือคนที่เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว แล้วก็ไม่เคยมีน้ำใจกับผู้อื่นเลย ฉะนั้นเมื่อบุญเก่าเขาหมดเขาต้องลำบากนะคะ เขาต้องเหมือนกับว่าทุกข์ทรมานตกต่ำย่ำแย่ในที่สุด ฟังเพื่อเป็นวิทยาทาน เป็นการนำทาง เป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ